สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเกษตรกรออนไลน์กับดิฉันช่อเอื้องดลชนกจันทร์ส่งทำหน้าที่ดำเนินรายการ พบกันในทุกๆเช้ากับช่วงเวลาดีๆเช่นนี้ช่อเอื้องนำเรื่องราวทางด้านงานเกษตรนำมาฝากคุณผู้ชม ข้อมูลดีๆเช่นนี้นะคะ ขอบคุณจากทางด้านกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ให้ช่อเอื้องนำมาพูดคุยกับคุณผู้ชมนะคะ ผ่านทางด้าน MOAC TV ค่ะ เช่นเคยช่วงแรกมีเรื่องราวของข่าวสารนำมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้รับทราบกัน ข่าวแรกในเช้าวันนี้ค่ะ เป็นเรื่องราวของการปรับงานส่งเสริมงานเกษตรค่ะ ให้เข้าสู่ระบบที่เรียกกันว่า MRCF ติดตามได้ในข่าวแรกของเช้าวันนี้ค่ะ นายโอฬารพิทักษ์อธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรเปิดเผยว่าในปี 2557 กรมส่งเสริมการเกษตรมีนโยบายการเปลี่ยนแปลงสู่สิ่งที่ดีที่สุด โดยเน้นการบริหารจัดการงานส่งเสริมการเกษตรในแต่ละพื้นที่ โดยยึดพื้นที่ตามการจัดการพื้นที่เขตเกษตรเศรษฐกิจ หรือโซนนิ่งเป็นสำคัญ โดยจะต้องขับเคลื่อนให้มี Smart Officer ต้นแบบในทุกพื้นที่ การบริหารจัดการข้อมูลให้สมบูรณ์ถูกต้องเป็นที่ยอมรับ และจะปรับปรุงระบบส่งเสริมการเกษตรเข้าสู่ระบบ MRCF คือ Mapping คือการให้ข้อมูลแผนที่ทางด้านการเกษตรทั้งหมดในแต่ละพื้นที่ตามข้อมูลจริง เพื่อสนับสนุนเกษตรกรอย่างตรงเป้าหมาย Remote Sensing ระบบการจัดการส่งเสริมการเกษตรให้เข้าถึงข้อมูลผ่านการสื่อสารระยะไกล เช่น การใช้ Social Media Community Participation การบูรณาการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และให้เกษตรกรในพื้นที่มีส่วนร่วมและ Specific Field Service การใช้ข้อมูลจำเพาะของแต่ละพื้นที่ เพื่อการพัฒนาทางด้านการเกษตรตามความต้องการของเกษตรกรอย่างมีเป้าหมาย โดยจะเริ่มในปีหน้าทันที เพื่อส่งเสริมให้เกิดเกษตรกรปราดเปรื่องหรือ Smart Farmer เพิ่มขึ้น อย่างที่บอกนะคะว่าเรื่องราวของโครงการนี้นะคะจะทำให้เกษตรกรค่ะเกิดมาเป็น Smart Farmer ได้อย่างเต็มตัว แล้วก็เป็นการต้อนรับ AEC อีกด้วยนะคะ เดินทางไปที่ข่าวที่ 2 กันบ้างค่ะ เป็นเรื่องราวของทางด้านชุมนุมการเกษตรแห่งประเทศไทย ติดตามได้ในข่าวที่ 2 ของเช้าวันนี้ค่ะ ดร.จุมพล สงวนสิทธิ์ อธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์เปิดเผยว่า ชุมนุมการเกษตรแห่งประเทศไทยจำกัด หรือที่เรียกว่า ชสท.ได้เล็งเห็นความสำคัญและได้จัดทำโครงการ ศูนย์กระจายสินค้าสหกรณ์ภายใต้ยุทธศาสตร์วาระแห่งชาติด้านสหกรณ์เพื่อพัฒนาระบบเชื่อมโยงเครือข่ายการผลิตและการตลาดให้กับสินค้าสหกรณ์และเพิ่มช่องทางการจำหน่ายสินค้าสหกรณ์ให้กระจายตามแหล่งต่างๆเพื่อช่วยให้ผู้บริโภคสามารถเข้าถึงสินค้าสหกรณ์ได้อย่างสะดวกมีคุณภาพและราคายุติธรรม ซึ่งจะนำไปสู่การพัฒนาในด้านของระบบการผลิตและการตลาดสินค้าสหกรณ์ โดยจะกระจายสินค้าข้าวสารเป็นหลักตามอุดมการณ์หลักการและวิธีการสหกรณ์ในการบริหารจัดการเพื่อสร้างความเข้มแข็งในด้านเศรษฐกิจสังคมของประเทศไทยและจะมีการต่อยอดโครงการโดยการเชื่อมโยงกับต่างประเทศเพื่อจะนำสินค้าสหกรณ์ส่งออกไปขายรวมไปถึงสินค้าผ้าไหมอาหารกาแฟและสินค้าอื่นๆที่เป็นสินค้าสหกรณ์ทุกชนิดโดยจะเน้นสินค้าที่มีคุณภาพปลอดภัยและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม สำหรับในเรื่องราวของระบบสหกรณ์นะคะก็จะทำให้ทางด้านเกษตรกรเนี่ยนะคะมีสินค้าส่งออกแล้วก็สามารถแชร์สินค้านะคะส่งไปขายสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งระบบที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะเดินทางไปที่ข่าวสุดท้ายกันบ้างค่ะทางด้านจังหวัดนครนายกชาวนาที่นั่นนะคะก็ฝากเตือนมาค่ะกับหนึ่งโรคที่เรียกกันว่าโรคไหม้นะคะติดตามได้ในข่าวที่3ของเช้าวันนี้ค่ะ นายชาญพิทยาฉิมพาลีอธิบดีกรมการข้าวเปิดเผยว่าจากการเฝ้าระวังการระบาดของโรคพืชและศัตรูข้าวในระยะนี้ศูนย์วิจัยข้าวปราจีนบุรีได้รายงานตรวจพบอาการโรคไหม้บนใบข้าวกข41กข47และปทุมธานี1ในพื้นที่หมู่7ตำบลบ้านนาอำเภอบ้านนาและหมู่ที่12ตำบลบ้านพลิกอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกพื้นที่ประมาณ50ไร่ซึ่งมีเชื้อราเป็นสาเหตุของโรคประกอบกับสภาพภูมิอากาศค่อนข้างเย็นในช่วงนี้มีความเหมาะสมต่อการระบาดเนื่องจากมีหมอกลงและมีลมแรงจะยิ่งช่วยให้โรคนี้กระจายได้ดีสามารถทำลายข้าวได้ทุกระยะตั้งแต่เริ่มปลูกไปจนถึงเก็บเกี่ยวโดยโรคไหม้จะเกิดและแพร่กระจายได้รุนแรงมากขึ้นถ้ามีสภาพแวดล้อมเหมาะสมนายพิทยากล่าวว่าหากเกษตรกรต้องการขอข้อมูลเพิ่มเติมสามารถติดต่อศูนย์วิจัยข้าวปราจีนบุรีเบอร์โทรศัพท์ 037-271-385 ต่อ 24 037-271-385 ต่อ 24เป็นคำเตือนนะคะจากทางด้านจังหวัดนครนายกรวมไปถึงนะคะถ้าเกิดว่าเกษตรกรหรือว่าชาวนาจะลงไปสำรวจแปลงนาของท่านนะคะก็จะเป็นข้อดีอย่างยิ่งหรืออีกทางค่ะคุณผู้ชมบอกว่าอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมช่ออื้อมีเบอร์โทรศัพท์นำมาฝากคุณผู้ชมนะคะกับเบอร์การติดต่อศูนย์วิจัยข้าวปราจีนบุรีค่ะเบอร์โทรศัพท์ 037-271-385 ต่อ 24 นะคะให้คุณผู้ชมได้ติดต่อสอบถามกันเพิ่มเติมได้ค่ะทั้ง3ข่าวที่นำมาฝากในเช้าวันนี้หวังว่าคุณผู้ชมคงจะชื่นชอบขอบคุณข้อมูลจากทางด้านกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ช่วงนี้พักเบรกสักครู่และเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันต่อในเรื่องราวของเทคโนโลยีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงที่ 2 กับรายการเกษตรกรออนไลน์ค่ะ อยู่กับช่อเอื้องทำหน้าที่กันต่อเช่นเคยช่วงนี้มีเรื่องราวของเทคโนโลยีแล้วก็นวัตกรรมที่น่าสนใจนำมาฝากคุณผู้ชม วันนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ ใครที่กำลังมองหาว่าเอ๊ะเชื้อเพลิงดีๆ สักอย่างเนี่ยนะคะ จะเอามาใช้เนี่ยมีอะไรบ้างแล้วมีวิธีการทำอย่างไร วันนี้เรามีนำมาฝากคุณผู้ชมค่ะ และตอนนี้มีผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญรอเราอยู่ในสายด้วยนะคะ ท่านอาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะท่านอาจารย์ช่วยแนะนำตัวกับคุณผู้ชมด้วยค่ะ
ผมชื่ออาจารย์เฉลิมพลค่ายนินนะครับ ตอนนี้เป็นอาจารย์ประจำอยู่ที่ สาขาเทคโนโลยีวิศวกรรมการผลิต มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์วิทยาเขตวังไกลกังวลนะครับ
ค่ะ
ก็อยู่ที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบครับ
ค่ะอาจารย์คะวันนี้ช่อเอื้องแล้วก็ทางรายการรบกวนท่านอาจารย์พูดคุยกันในเรื่องราวของเครื่องอัดผงถ่านแต่ว่าอย่างที่บอกว่าเป็นระบบไฮดรอลิกใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะเครื่องนี้เขามีที่มาที่ไปยังไงคะอาจารย์
ก็เริ่มต้นเนี่ยจริงๆก็เป็นเครื่องที่พัฒนาต่อยอดมาจากระบบที่เป็น screw press หรือว่าเกลียวอัดนะครับ เพราะว่า เดิมเนี่ยจะใช้ระบบนี้กันเยอะทีนี้ผม เล็งเห็นถึง ความรวดเร็วในกระบวนการผลิตนะครับเพราะว่าถ้าเราใช้ระบบไฮดรอลิกเนี่ยในเรื่องของอัตราความเร็วเวลาอะไรต่างๆเนี่ยมันจะค่อนข้างเร็วกว่าครับจริงๆหลักการมันก็จะคล้ายกับ ตัวที่ต่อยอดมาจากระบบ screw press ครับ
ค่ะโดยจากเดิมแล้วระบบที่อาจารย์เรียกว่า Screw Press นี่คือเขามีระบบการทำงานอย่างไรคะอาจารย์แล้วเขาสร้างขึ้นเพื่อประโยชน์อะไรคะอาจารย์คะ
ครับ ตัวที่เป็นระบบเดิม screw press เนี่ยก็คือจะเป็นใช้ระบบเกลียวอัดนะครับก็คือเป็น
ค่ะ
ผ่าน ตัว ใส่ช่องป้อนเข้ามาใช่ไหมครับแล้วก็ โดยปกติเนี่ยผงถ่านก็จะโดนทำให้เป็นผงก่อนอาจจะมาจากเศษเหลือใช้ทางการเกษตรนะครับหลายหลายอย่างอย่างเช่นพวกกะลามะพร้าวพวกแกลบอะไรพวกนี้หลังจากนั้นก็เอามาใส่ในตัวเครื่องก็จะขับด้วยผ่านสกรูออกมาครับก็ตามแบบที่ต้องการอย่างเช่นเป็นบล็อก
ค่ะ
สี่เหลี่ยม เป็นบล็อกกลมหรือหกเหลี่ยมอะไรพวกนี้ครับแต่ของผมเนี่ยมันจะเป็นระบบที่ เปลี่ยนระบบจาก ส่งกำลังโดย screw press ที่เป็นสกรูเนี่ยมาเป็นโดยใช้ ระบบที่เป็น ไฮดรอลิกแทนครับ
ค่ะอาจารย์คะทีนี้รบกวนอาจารย์ช่วยบอกคุณผู้ชมด้วยในเรื่องของผงถ่านเขามีประโยชน์อย่างไรคะอาจารย์คะ
ครับจริงๆแล้วพวกที่เป็น เศษเหลือทางการเกษตรเนี่ยโดยปกติเราก็จะทิ้งไว้มันก็จะก่อให้เกิดมลพิษ ก่อให้เกิดมลภาวะต่างๆครับก็หรือว่าเป็นขยะอะไรพวกนี้
ค่ะ
ทีนี้จากแนวคิดพวกนี้ เราก็ได้ ทำให้เกิดมูลค่าเพิ่มครับโดยการนำผงถ่านหรือว่าแกลบ อะไรต่างๆที่สามารถจะเอามาอัดเป็นตัวถ่านแท่งได้ก็ทำให้เกิดมูลค่าเพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็ลดปัญหาทางด้าน
อืม
สิ่งแวดล้อมลงด้วยครับ
ค่ะอาจารย์คะทีนี้มาพูดถึงในเรื่องราวของระบบการทำงานกันบ้างระบบการทำงานของเครื่องนี้เขาทำงานอย่างไรแล้วก็มีองค์ประกอบยังไงบ้างคะอาจารย์คะ
ครับโดยส่วนประกอบที่สำคัญก็จะมีชุดต้นกำลังครับซึ่งจะเป็นชุดระบบไฮดรอลิก ก็จะมี ชุดแม่พิมพ์ ช่องป้อนสำหรับป้อนวัตถุดิบก็คือที่เป็นผงถ่านและอาจจะเป็นแกลบหรือเป็น ตัวผงถ่านก็ได้แล้วก็มีชุดระบบควบคุมไฟฟ้านะครับ
ค่ะ
ซึ่ง ตัวนี้ก็ หลังจากที่เราทำให้มันเป็นผงแล้วเนี่ยก็จะมีอัตราส่วนผสมที่แตกต่างกันออกไปจากการทดลองนะครับ
ค่ะ
โดยเราตัวนี้ผมได้ทดลองกับผงแกลบแล้วก็จะมีน้ำ มีแป้งเปียก โดย ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางของชุดแม่พิมพ์เนี่ยจะมีขนาดประมาณเส้นผ่าศูนย์กลาง 45 มิลลิเมตรนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ยาวประมาณ 100 มิลลิเมตรครับผม
ค่ะแล้วเวลาที่เราจะนำมาใช้คือเราต้องผสมส่วนผสมก่อนใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ใช่ต้องมีการผสมกันก่อนครับ ยกตัวอย่างอย่างเช่นจากการทดลองเนี่ยผมอาจจะเริ่มจากผงถ่านประมาณ 5 กิโลกรัมน้ำ 500 กรัมแป้งเปียกประมาณ 300 กรัมอันนี้จะเป็นผลการทดลองที่ค่อนข้างดีเพราะว่ามันจะเกี่ยวข้องกับ ความหนืดแล้วก็เวลาในการลุกติดไฟด้วยครับผม
ค่ะ แล้วแรงที่ใช้กดลงไปที่ตัวผงถ่านหรือว่าวัตถุดิบที่ใช้เนี่ยล่ะคะอาจารย์เป็นแรงกดประมาณเท่าไหร่อย่างไรคะเปรียบเทียบได้ไหมคะ
ครับ แรงกดนี่มันอยู่ที่กำลังของไฮดรอลิกอะครับตัวนี้มันอยู่ที่ประมาณครึ่งแรงอะครับครึ่งแรงม้าครับ
ค่ะ
ครับผม
แล้วค่ะ
โดยตัวนี้จะมีผลกับการอัดแน่นซึ่งถ้าเป็นระบบเดิมที่เป็น screw press เนี่ย ถ้าเราเทียบกับไฮดรอลิกเนี่ยไฮดรอลิกจะมีลักษณะของการอัดแน่นที่ค่อนข้างดีกว่าเพราะฉะนั้นคุณสมบัติในการลุกติดไฟของถ่านเนี่ยก็จะ แตกต่างกันออกไปแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับวัตถุดิบด้วยนะครับอย่างเช่นเราจะใช้แกลบหรือใช้กะลามะพร้าวพวกนี้
ค่ะ
การลุกติดไฟก็จะ นานไม่เท่ากันครับผม
ค่ะเมื่อกี้อาจารย์บอกว่าข้อดีของตัวระบบไฮดรอลิก ข้อดีของเขาคืออะไรยังไงคะอาจารย์
ก็คือ พูดถึงความรวดเร็วอะครับความรวดเร็วแล้วก็
ค่ะ
ระบบการควบคุมที่จะออกมาเป็นการ control เรื่องเวลาตรงนี้ครับเราจะได้อัตราผลผลิตที่ค่อนข้างสูง พอสมควรนะครับ
ก็คืออาจจะดีกว่าระบบอื่นที่เคยประกอบมาใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับใช่ครับผมใช่
ค่ะ
ก็จากผลการทดลองเนี่ยตรงนี้ ต่อ1ชั่วโมงนะครับสามารถอัดได้ประมาณ 1,280 แท่งครับ
แล้วเส้นผ่าศูนย์กลางของวัสดุที่ขออภัยค่ะเส้นผ่าศูนย์กลางของวัตถุดิบที่ออกมาจากเครื่องนั้นประมาณ
ครับผม
ลักษณะมันออกมาเป็นยังไงคะประมาณเท่าไหร่คะอาจารย์
ถ้าเป็น ทรงกลมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 45 มิลลิเมตรครับ
ค่ะ
45 มิลลิเมตร diameter นะครับแล้วก็ความยาวเนี่ย โดยปกติเราจะใช้ระบบ manual ก็คือใช้มือในการ ประมาณเอาก็คือการหัก จากตัวที่มันไหลผ่านจากตัวแม่พิมพ์ออกมาแล้วแต่ทรงอื่นก็มีทดลองไว้เหมือนกันครับอาจจะเป็นทรงหกเหลี่ยมทรงสี่เหลี่ยมอะไรพวกนี้ครับ
ค่ะอาจารย์ อืม
แต่ผลจากการทดลองไอ้ diameter 45 มิลเนี่ยก็คือเป็นตัวที่ใช้อัดถ่านแท่งเนี่ยออกมาด้วย จำนวนที่ค่อนข้างสูงที่สุดนะครับ
ค่ะโอเคอาจารย์คะเดี๋ยวช่วงนี้ขออนุญาตพักเบรกสักครู่แล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันต่ออาจารย์ถือสายรอนะคะ
ครับ ครับครับผมครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวช่วงนี้นะคะช่อเอื้องแล้วก็ท่านอาจารย์ขออนุญาตพักเบรกสักครู่ค่ะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันต่อค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่อีกหนึ่งช่วงกับรายการเกษตรกรออนไลน์ค่ะอยู่กับช่อเอื้องทำหน้าที่กันต่อเช่นเคยช่วงนี้นะคะพูดคุยกันในเรื่องราวของเทคโนโลยีแล้วก็นวัตกรรมที่น่าสนใจวันนี้เป็นเรื่องราวของเครื่องอัดผงถ่านค่ะแต่อย่างที่บอกว่าเป็นระบบไฮดรอลิกหลายคนบอกว่าเอ๊ะช่อเอื้องระบบไฮดรอลิกว่ามันดีแล้วเนี่ยแต่ว่าสิ่งที่ออกมาจากเครื่องนี้ล่ะสามารถนำไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างนะคะเดี๋ยวไปพูดคุยกับท่านอาจารย์กันท่านอาจารย์อยู่ในสายนะคะ
ครับผม
ค่ะอาจารย์คะเมื่อกี้เราแอบทิ้งท้ายกันไว้ในเรื่องของวัตถุดิบที่ออกมาจากเครื่องละเมื่อกี้อาจารย์บอกว่าวัตถุดิบเนี่ยสามารถเลือกได้ใช่ไหมคะว่าจะเอาอะไรมาบีบอัดตรงนี้ ใช่ไหม
อ่ะได้ครับก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็น
ค่ะ
เศษที่เหลือจากทางการเกษตรนะครับไม่ว่าจะเป็นพวก แกลบพวก กะลามะพร้าว
ค่ะ
เศษกิ่งไม้อะไรต่างๆนะครับเราก็เอามาทำในรูปของที่เป็นผงถ่านก่อนนะครับหลังจากนั้นเราก็นำไปผสมกับส่วนผสมอื่นเพื่อให้การเกาะยึดเนี่ยของตัวเนี่ยมันแน่นขึ้นดีขึ้นอย่างเช่นน้ำแล้วก็พวกแป้งเปียกอะไรพวกนี้ครับ
อืมอาจารย์คะแล้วทีนี้เวลาที่เราได้วัตถุดิบออกมาแล้วเหมือนที่อาจารย์บอกเกษตรกรสามารถนำผลผลิตนี้ไปใช้เพื่ออะไรได้บ้างคะอาจารย์
ครับส่วนหนึ่งก็คือเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับ เศษเหลือใช้ทางการเกษตรครับแล้วก็ส่งเสริมการถ่ายทอดเทคโนโลยีให้กับชุมชนนะครับเพื่อเอาไปใช้อย่างเช่นในเรื่องของการ เช่นการหุงต้มอะไรพวกนี้นะครับโดยปกติเนี่ยถ้าเราใช้ถ่านปกติเนี่ยมันจะมีควันค่อนข้างเยอะครับแต่ถ่านอัดแท่งตัวเนี้ย
ค่ะ
ก็จะทำให้เกิด เวลาเราเผาไหม้เนี่ยควันมันจะน้อยกว่าปกติหรือไม่ก็คือในเชิงของพาณิชย์หน่อยก็ในเรื่องของการ
อืม
ขายต่ออย่างเช่น อาจจะเอาไปทางด้านการแคมปิ้งอะไรพวกนี้ครับก็จะลดทางด้านควันแล้วก็อัตราการลุกเผาไหม้เวลาเนี่ยก็จะค่อนข้างนานกว่าครับผม
อ๋อ ค่ะทีนี้ขออนุญาตกลับมาที่ตัวเครื่องกันบ้างณปัจจุบันตัวเครื่องนี้ตั้งอยู่ที่ไหนคะอาจารย์คะ
ครับตอนนี้ก็อยู่ที่มหาวิทยาลัยราชมงคลรัตนโกสินทร์นะครับวิทยาเขตวังไกลกังวลครับอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ
ค่ะแล้วตัวเครื่องมีการทดลองใช้ในแหล่งชุมชนไหนบ้างหรือว่าเพื่องานอะไรแล้วบ้างหรือยังคะอาจารย์
ก็มีเรื่องของ เผยแพร่เทคโนโลยีนะครับให้กับ ชุมชนใกล้ๆเคียงนะครับก็เป็นอำเภอหัวหินอำเภอปราณบุรีครับ
ค่ะ
ก็ โดยปกติเนี่ยลักษณะของการผลิตก็จะ ทางด้านชุมชนหรือว่าประชาชนที่เห็นแล้วเนี่ยก็จะค่อนข้างชอบเพราะว่าทำงานด้วยความเร็วแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งเราใช้เทคโนโลยีเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยก็คือเป็นระบบไฮดรอลิกครับที่มีความรวดเร็วมากกว่าระบบ screw press อย่างที่กล่าวไปตั้งแต่ตอนต้นว่า ความรวดเร็วก็ดีกว่าครับผม
อาจารย์คะแล้วตัวเครื่องนี้นะปัจจุบันมีการต่อยอดหรือการพัฒนาไปในทิศทางใดแล้วหรือยังคะอาจารย์คะ
ก็ตอนนี้ยังครับตอนนี้ก็ ยังไม่มีการต่อยอด ในเชิงพาณิชย์นะครับแต่ว่าในอนาคตอาจจะมีในเรื่องของเพิ่มเติมมากขึ้นโดยปกติเนี่ยถ้าคือเท่าที่เรา
อืม
ดูตัวอย่างจากทั้งเทคโนโลยีในประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศเนี่ยก็ยังเป็นเทคโนโลยีแบบใกล้เคียงกันครับก็มีอยู่2ระบบหลักๆก็คือ
ค่ะ
screw press แล้วก็ไฮดรอลิกตัวนี้ครับ
ค่ะอาจารย์คะเครื่องต้นแบบนี้เรียกได้ว่าเขา
ครับ
เสถียรหรือยังคะหรือว่ามีจุดด้อยอะไรบ้างไหมคะตรงนี้
ก็ยังต้องมีปรับปรุงนะครับอย่างเช่นระบบที่เป็นตัวของตัวป้อนที่เป็น ใส่ทางด้านบนลงมาเนี่ยเนื่องจากผงถ่านเนี่ยถ้าเราบดไม่ละเอียดหรือว่า ทำให้มันผสมเข้ากันมันมีความหนืดเยอะเนี่ยมันก็จะมีในเรื่องของการไหลเข้าไปในตัวของแม่พิมพ์ชุดที่เป็นชุดไฮดรอลิกครับผม
ค่ะแล้วมีการแก้ปัญหาในจุดนั้นอย่างไรคะอาจารย์คะ
อะไรนะครับอีกครั้งนะครับ
มีการแก้ปัญหา มีการแก้ปัญหาในจุดนั้นแล้วหรือยังคะหรือและอย่างไรคะอาจารย์
ใช่ครับตอนที่เราทดลองนี่เราก็มีการปรับ slope ของช่องที่เราป้อนแล้วก็ปรับ slope ในช่วงที่ตัวผงถ่านจะไหลเข้าไปในตัวของ ชุดอัดนะครับตัวนี้ก็มีการแก้ไขก็ทำงานได้ค่อนข้าง
ค่ะ
ดีระดับหนึ่งครับผม
อืมอาจารย์คะทีนี้พอพูดถึงเครื่องนี้เป็นเครื่องต้นแบบแล้วถ้าเกิดว่าเครื่องนี้จะนำไปใช้ในชุมชนหรือว่าเพื่อบริการชุมชนแล้วหรือว่าในเชิงพาณิชย์เครื่องนี้จะมีลักษณะคล้ายของเดิมหรือว่าใหญ่กว่าเล็กกว่าอย่างไรคะอาจารย์
ก็ขึ้นอยู่เราสามารถปรับขยายสเกลได้ครับจริงสามารถปรับขยายสเกลได้เพราะว่าเครื่องที่สร้างขึ้นมาเนี่ยก็ เป็นเครื่อง ถ้าเทียบกับระบบเดิมเนี่ยก็จะใกล้เคียงกันเป็นขนาดกลางๆนะครับแต่ว่าถ้าเราจะไปขยายในชุมชนเนี่ยก็สามารถใช้ได้เลยแต่ว่าถ้าเป็นเชิงพาณิชย์เนี่ยอาจจะมีการขยายสเกลให้เครื่องเนี่ยมีกำลังในการผลิตได้สูงกว่านี้ก็น่าจะทำได้ครับผม
อืมแล้วเครื่องนี้เขาใช้กำลังไฟอย่างไรคะอาจารย์
ยังไงครับยังไงครับ
กำลังไฟหรือพลังงานที่ใช้ในการเดินเครื่องตรงนี้ค่ะใช้พลังงานอะไรยังไงคะอาจารย์
เอาเราตอนนี้เราใช้ไฟฟ้าครับไฟฟ้าแล้วก็ส่งผ่านระบบ ของตัวไฮดรอลิกครับชุดไฮดรอลิกก็ยังเป็นระบบไฟฟ้าอยู่ครับ
กระแสไฟฟ้าที่ใช้ถือว่าเปลืองไฟไหมคะอาจารย์หรือประหยัดไฟไหมคะอาจารย์
ก็เป็นไฟ 120 โวลต์นะครับก็ไม่ถือว่าสูงมากนักก็เป็นไฟบ้านปกติครับผม
อ๋อแล้วในการเดินเครื่องล่ะคะมีระยะเวลาในการเดินเครื่องยาวนานแค่ไหนคะอาจารย์คะ
ก็ จริงๆจากการที่เราทดลองแล้วก็จากการที่เรา ลองทดลองโดยการเปลี่ยนแปลงอัตราส่วนผสมต่างๆเนี่ยนะครับเพราะว่า เราคิดต่อ1ชั่วโมงอะครับก็คือสามารถผลิตได้กี่แท่งอย่างที่กล่าวก็คือตรงนี้เราสามารถทำการผลิตได้กำลังสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 1,280 แท่งต่อชั่วโมงอะครับ
ค่ะ ก็คือเรียกได้ว่าประหยัดเวลาแล้วก็ผลผลิตที่ได้ก็คือมากกว่าแน่นอนใช่ไหมคะอาจารย์
มากกว่าครับมากกว่าแน่นอน
ค่ะอาจารย์คะณปัจจุบันตัวเครื่องมีขนาดประมาณเท่าไหร่คะต้องใช้พื้นที่ในการติดตั้งแค่ไหนคะอาจารย์
ก็ ถ้าพูดถึงความยาวของตัวเครื่องประมาณ 1.5 เมตรความกว้างมีประมาณ ครึ่งเมตรแล้วก็ความสูงเนี่ยอาจจะสูงหน่อยก็ประมาณ2เมตรประมาณ2เมตร50นะครับ
อืม ในอนาคตยังไม่มีการต่อยอดใช่ไหมคะอาจารย์ยังไม่มีตรงนี้ใช่ไหมคะ
ครับ ยังครับ
ค่ะอาจารย์คะนิดนึงค่ะเนื่องจากอาจารย์ทำงานชิ้นนี้เกี่ยวข้องกับในเรื่องราวของการ รีไซเคิลของที่เหลือใช้อยากจะให้อาจารย์ช่วยแนะนำเกษตรกรค่ะเกี่ยวกับเรื่องนี้เกี่ยวกับการนำสินค้าหรือว่าผลิตภัณฑ์ที่เหลือใช้แล้วนำมาใช้ประโยชน์อีกครั้งอยากจะให้อาจารย์แนะนำเกษตรกรเพิ่มเติมด้วยค่ะ
ครับจริงๆก็เป็นเรื่องของการเพิ่มมูลค่านะครับให้กับเกษตรกรก็จะทำให้เกิดมีรายได้เพิ่มมากขึ้นนะครับในชุมชนแล้วก็ตัวกับครัวเรือนของเกษตรกรเองจริงๆทางเศษเหลือใช้ทางการเกษตรเนี่ยก็แล้วแต่ว่าเราทำการเกษตรทางด้านไหนใช่ไหมครับแล้วแต่พื้นที่แล้วแต่ชุมชนแล้วแต่ท้องถิ่นแต่ทางนี้ทั้งนั้นเนี่ย ถามว่าจริงๆมะพร้าวหนึ่งต้นเนี่ยก็ปัจจุบันเนี่ยเราก็สามารถเอามาเป็นทางด้านเศษเหลือใช้ทางการเกษตรได้ทั้งหมดสับปะรดใช่ไหมครับข้าวอะไรพวกนี้มันก็สามารถ นำมาเป็นส่วนที่เพิ่ม คุณค่าได้หมดนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็ลดปัญหาทางด้านสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับแล้วก็เพิ่มรายได้ให้กับ ครัวเรือนด้วยครับผม
ค่ะสุดท้ายอยากจะให้อาจารย์ช่วยฝากถึงคุณผู้ชมที่สนใจในตัวเครื่องนี้ด้วยค่ะอาจารย์คะติดต่อได้อย่างไรคะอาจารย์
ครับก็ถ้าสนใจนะครับก็ติดต่อที่กับผมอาจารย์เฉลิมพลคล้ายนินนะครับ
ค่ะ
ก็ สังกัดวิทยาเขตวังไกลกังวลนะครับอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับผม
ค่ะอาจารย์มีเบอร์โทรศัพท์ในการติดต่อเพิ่มเติมไหมคะ
ครับ หมายเลขโทรศัพท์มือถือนะครับ 0867836060 ครับผม
ค่ะอาจารย์คะวันนี้ช่อเอื้องแล้วก็ทางรายการขอบพระคุณอาจารย์ที่สละเวลามาพูดคุยกันในรายการนะคะโอกาสหน้ามีงานวิจัยเพิ่มเติมอย่างไรขออนุญาตสัมภาษณ์อีกสักครั้งนะคะ
ครับผมครับยินดีครับยินดีครับ
ค่ะอาจารย์วันนี้กราบขอบพระคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอบพระคุณทางด้านท่านอาจารย์นะคะที่มาให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับทางรายการอย่างที่บอกว่าถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมหรือว่าเกษตรกรรายใดสนใจนะคะสามารถติดต่ออาจารย์ได้เลยค่ะขออนุญาตย้ำเบอร์โทรศัพท์ของท่านอาจารย์อีกสักทีนะคะ 0867836060 ค่ะ 0867836060 ให้คุณผู้ชมสามารถติดต่อท่านอาจารย์หรือว่าใครที่อยากจะเข้าไปดูชิ้นงานเพิ่มเติมก็ได้เช่นเดียวกันนะคะท่านอาจารย์บอกว่ายินดีเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ ขอบคุณข้อมูลดีๆเช่นนี้จากทางด้านกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เอื้อเฟื้อข้อมูลนะคะให้ช่อเอื้องนำมาฝากคุณผู้ชมวันนี้หมดเวลาของช่อเอื้องแล้วค่ะคุณผู้ชมพบกันใหม่ในโอกาสหน้าขอบคุณในการติดตามสวัสดีค่ะ